สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ และแล้วเราก็ผ่าน Black Friday ของเราไปแล้วนะครับ วันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา Black Friday นี่ไม่ได้แปลว่า Black Friday ของเมืองนอกที่มีการลดราคานะ แต่เป็นศุกร์ดำทะมึนนะครับของคนที่คิดจะซื้อเครื่อง PlayStation 5 ดูจากกระแสในคอมเมนต์หลายๆที่นะครับ ก็คิดว่าคนที่ได้เครื่องเนี่ยน่าจะน้อยมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าคนที่จองไม่ทันจองไม่ได้มีจำนวนเยอะกว่ามากนะฮะ แล้วผมเชื่อว่าก็มีหลายท่านเลยนะครับที่รู้สึกหงุดหงิดมากๆ และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมเองไปทำการร่วมจองด้วยเนี่ย ผมก็คงหงุดหงิดสุดๆเลยแหละ จะรู้สึกได้เลยนะว่าทำไมการจะซื้อเครื่องเล่นเกมเครื่องนึงมันถึงยากลำบากขนาดนี้ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าใจเนี่ยจะต้องคิดถึงเครื่องหิ้วแน่ๆ ผมไม่ได้ตามข่าวแบบจริงจังนะครับ แต่จากการที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็มาแชร์ข้อมูลให้ฟัง แล้วก็อ่านผ่านตามมาจากหลายๆกลุ่มของ PlayStation เครื่องหิ้วตอนนี้นะครับ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าๆ ราคานี้ไม่รู้ว่าเที่ยงตรงแค่ไหนนะครับ ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องหิ้วก็แบ่งปันกันมาได้นะครับ สมมุตินะครับว่าเครื่องหิ้วอยู่ที่ประมาณ 25,000 ซึ่งก็น่าจะเป็นราคาตลาดแถวๆนี้แหละผมคิดว่านะ แต่ถ้าเราไปทำการซื้อตอนนี้นะครับ คุ้มหรือเปล่า ซื้อเลยดีไหม เพราะว่าซื้อแล้วก็ได้ของเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นการคุยจากมุมมองของคนเล่นเกมนะ ไม่ได้ใช้มุมมองแบบคนซื้อเครื่องมาเพื่อมาทำคอนเทนต์แบบลุงแมวนะ เพราะฉะนั้นก็มองไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะการซื้อเครื่องมาทำคอนเทนต์นะครับก็ต้องการความรวดเร็ว แล้วก็แน่นอนนะว่ามีผลตอบแทนที่ชัดเจนนะ เช่นรายได้ เช่นยอดวิว แต่ว่าสำหรับในมุมมองของเกมเมอร์ การได้เครื่องช้าหรือเร็วไม่ได้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางการเงิน หรือว่าผลประโยชน์ทางอาชีพเท่าไหร่ เป็นการซื้อมาเพื่อเล่นเกมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันเรื่องความคุ้มค่าในการซื้อเครื่องเกมมาเล่น ผมก็คิดว่าต้องพิจารณาระหว่างราคาที่จ่ายไปกับประสบการณ์ที่ได้รับ ว่าเราจ่ายเงินไปจำนวนหนึ่งนะครับ เราได้ประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจแค่ไหน เกินราคาเท่าราคา หรือว่าต่ำกว่าราคาที่เราจ่ายไป ซึ่งก็เหมือนกับที่เคยรีวิวไปนะครับ ว่าสำหรับลุงแมวที่ซื้อเครื่องหิ้วมาราคาประมาณเกือบๆ 40,000 บาท รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นมุมมองจากคนเล่นเกมนะ ซื้อมาเล่นเกมเฉยๆนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าถ้าเครื่องหิ้วอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาท แล้วเครื่องตัว Standard Edition ของศูนย์เนี่ยอยู่ที่ 17,000 บาท ส่วนต่างก็คือประมาณ 8,000 บาทนะฮะ คุ้มไหมนะครับ น่าซื้อหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าสิ่งที่สุดยอดมากๆของ PlayStation 5 อันนึงก็คือว่า PlayStation 5 มีฟีเจอร์ต่างๆมากมายนะครับ ทั้งจอยที่สั่นได้ จอยแบบมีแรงต้าน เสียง 3D การเล่นเกม 60 FPS ถ้าเราเปรียบเทียบกับราคาที่ต้องจ่ายประมาณ 17,000 บาท ถือว่าเกินไปเยอะนะครับ คือให้ประสบการณ์ได้มากกว่าราคาที่จ่ายไป แต่คำถามก็คือว่าถ้าเครื่องนี้นะครับถูกตั้งอยู่ที่ราคาประมาณ 25,000 บาท ถ้าถามผมนะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็จะเริ่มเฉยๆแล้วนะครับ คือไม่ได้เป็นราคาที่น่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้ว ซึ่งจริงๆมันก็ตรงไปตรงมานะครับ ถ้าเรามองจากมุมมองเชิงฮาร์ดแวร์ ต้นทุนบวกกำไรไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ 17,000 นะ จู่ๆถูกบวกขึ้นไปอีก 8,000 บาท ยังไงมันก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือมองจากมุมมองของฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะ ต่อไปลองมองมุมมองเชิงเวลากันบ้าง แน่นอนนะครับว่าเงิน 8,000 บาทของแต่ละท่านเนี่ยก็มีความถูกความแพงไม่เท่ากัน คำถามที่น่าคิดนะครับก็คือคุณจะยอมจ่ายเงินประมาณ 8,000 บาทเพื่อไม่ต้องรอหรือเปล่า เพราะว่าณจุดนี้นะครับเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยก็ยังขาดตลาดทั่วโลกนะ แล้วเชื่อว่าด้วยสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ไปอีกระยะใหญ่ๆเลย ผมเดาเองนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเดาล้วนๆนะครับ ก็คือว่าเชื่อว่า PlayStation 5 เนี่ยจะมีมาทุกเดือนนะ เหมือนกับที่หน้าเพจหลายร้านประกาศนะครับ แต่ว่าก็จะมาทีละกระปิดกระปอยนะ มาเรื่อยๆนะครับ ทีละ100เครื่อง 200 เครื่อง อันนี้หมายถึงว่าแต่ละร้านนะ แล้วก็จะมีคนที่ได้เครื่องแล้วก็ไม่ได้เครื่องอย่างเงี้ยวนไปทุกรอบนะครับ คิดว่ากว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะ ก็น่าจะแถวเมษาพฤษภาแถวนั้นนะ เราถึงจะเริ่มได้เห็นนะครับว่าเครื่องเนี่ยวางจำหน่ายทั่วไป หาซื้อได้ง่ายๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะต้องลองถามตัวเองดูนะว่าตอนนี้เราอยู่ปลายมกราใช่ไหมกุมภามีนาเมษาประมาณ 3 เดือนนะครับ กับเงินอีกประมาณ 8,000 บาท คุณคิดว่ายังไง แต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นมโนขึ้นมาล้วนๆนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีทางจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ความเสี่ยงอันนึงของการซื้อเครื่องหิ้วนะครับ ก็คือว่าสิ่งต่างๆมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดเดาไว้นะ เช่นเราลงทุนซื้อเครื่องหิ้วปลายมกราใช่ไหมครับ ปรากฏว่ากลางกุมภามีเครื่องศูนย์เข้ามาอีกหลายหมื่นเครื่อง ซื้อหาได้ง่ายมาก แบบนี้อาการหลังหักก็จะเกิดขึ้นรัวๆ 8,000 ตอนแรกที่คิดว่าจะซื้อเวลาประมาณ 90 วันเนี่ย เหลือเวลาแค่ประมาณ 15 วัน อาจจะเกิดขึ้นได้แน่นอนนะ ก็ต้องถามตัวเองด้วยนะว่ารับได้ไหมนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆ แล้วเรื่องสุดท้ายนะครับที่ต้องคิดเหมือนกันนะ ก็คือเรื่องการรับประกัน ถึงตอนนี้นะครับผมใช้เครื่องหิ้วมาก็เกือบเกือบเดือนแล้วนะครับผม ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะ เครื่องก็ยังทำงานได้ปกติ เป็นเครื่องหิ้วญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ทักมาเหมือนกันใช้เครื่องญี่ปุ่นเหมือนกัน พบปัญหาว่าต่อ Wi-Fi ไม่ค่อยได้นะ แต่ผมใช้ตัวสายแลนนะครับ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ นี่แหละครับคำถามก็คือว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรทำนองนี้เกิดขึ้นหรืออาจจะร้ายแรงกว่านี้นะ เช่นเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ จะทำยังไงดีนะครับผม แน่นอนว่าเครื่องหิ้วไม่มีการรับประกันอยู่แล้ว เพราะมูลค่านะครับของการส่งเครื่องกลับไปเคลมที่ประเทศญี่ปุ่น หรือประเทศไหนก็ตามที่ซื้อมา แล้วส่งเครื่องกลับมามันไม่คุ้มเลยนะ แล้วก็ PlayStation 5 เป็นเครื่องใหม่นะ ผมเชื่อว่าณจุดนี้เนี่ย ถ้าเครื่องเสียจะหาคนซ่อมที่ไม่ใช่ศูนย์นะก็จะค่อนข้างยากมาก แล้วก็เคยอ่านเราๆนะครับว่าถ้าเราเอาเครื่องไปเข้าศูนย์ มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรับนะ แต่ว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ซึ่งอันนี้ก็ดูน่าจะโอเคที่สุด แต่ถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่ถ้าเครื่องเสีย คุณอาจจะต้องทิ้งเครื่องไปเลยนะ อันนี้ยอมรับได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยนี้เนี่ยมันก็มีระบบ QC ต่างๆ ความ Error ความเสียถึงขนาดว่าเครื่องดับ เครื่องพังไปเลยเนี่ยมันจะน้อยมากๆนะฮะ เขามีมาตรฐานการผลิตนะครับ มาตรฐานโรงงานคอยป้องกันสิ่งเหล่านี้อยู่ประมาณนึงอยู่แล้ว แต่ก็ต้องถามตัวเองครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคุณรับได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้ามาถึงตรงนี้นะ ถ้าถามผมในฐานะเกมเมอร์คนหนึ่งผมคิดว่ายังไงก็ไม่คุ้มนะฮะ เอาเงินส่วนต่างตอนนี้นะครับสำหรับคนที่มีเครื่อง PlayStation 4 อยู่แล้วนะ ไปซื้อเกมที่เป็น cross gen มาเล่นเตรียมไว้ดีกว่า หรือว่าถ้าคิดอีกแง่นึงนะครับก็คือรออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะ เก็บเงินจำนวนนี้ไว้นะครับ เมื่อเครื่องมาเนี่ยเรายังจ่ายเงินจำนวนเท่าเดิมนะประมาณ 25,000 แต่ว่าเราได้อุปกรณ์เสริมอีกเพียบเลย รอมาขนาดนี้แล้วนะครับ ผมรอไปอีกนิดดีกว่านะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องไม่เคยเล่น PlayStation มาก่อน แล้วก็อยากจะเล่นนะครับ ผมว่าสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยยิ่งได้ประโยชน์เลยนะ ก็คือว่ารอไปก่อน รอได้นะครับ เพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็รอมาแล้วก็รอไปอีกหน่อยนะ อย่าซื้อเลยครับมันไม่คุ้มหรอก แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเงินแต่ละท่านเนี่ยก็มีมูลค่าไม่เท่ากันนะ และที่สำคัญสุดๆเลยเนี่ยมันคือเงินของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจะใช้มันยังไงก็ได้นะ เพราะคุณก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง อันนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งเฉยๆนะครับของเกมเมอร์ลุงๆคนหนึ่งที่เจ็บมาแล้วนะครับ หลังหักไปแล้ว จริงๆมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือว่าการที่เราซื้อเครื่องหิ้วเนี่ย มันก็ทำให้วงการการเล่นเกมคอนโซลในประเทศไทยเติบโตได้ช้ากว่าเดิม เพราะยอดการขายเครื่องก็ไม่ได้เข้าไปที่ศูนย์ไทยอะนะ การเปิดตัวต่างๆในอนาคตอะไรก็อาจจะเป็นไปได้ยากขึ้นในประเทศไทย แต่ว่าณจุดนี้นะครับผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เยอะเท่าไหร่แล้วนะ เพราะถ้าเราดูจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับ ที่หลายคนอกหักเจ็บช้ำอารมณ์เสียเนี่ย มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าไม่ใช่ว่าในประเทศไทยไม่มี demand นะ ความต้องการเครื่อง PlayStation 5 มีเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เกมเมอร์เนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่าพร้อมจะซื้อขนาดไหน แต่การบริหารจัดการกับการสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้ manage มันได้อย่างราบรื่นเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าการจะซื้อเครื่องหิ้วนะจุดนี้จุดที่น่าคิดมากๆสำหรับตัวเราเองเนี่ยคือเรื่องความคุ้มค่าคุ้มทุนมากกว่า คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับราคาเครื่องหิ้วจริงๆนะปัจจุบันเป็นเท่าไหร่กันแน่ แล้วคุณจะรอเครื่องหิ้วไหมครับหรือว่าคุณจะซื้อเครื่องศูนย์ที่ราคาเป็นธรรมมากกว่า คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆเช้าวันเสาร์ได้นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะครับเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้น หรือถ้าใครคิดจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะ ถ้าท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับไม่เสียอะไรเลยนะจะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมแต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับผม ถ้าติดตามมนูนอีกช่องทางหนึ่งนะครับสามารถเข้าไปในเพจมนูนยูทูบเบอร์ที่นี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่มาจบนะครับผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเดี๋ยวลุงแมวไปเล่น Hitman ต่อละสวัสดีจ้า